ตลาดสดพระรามสี่ ร่วมด้วยช่วยขายโดย อิชิตันกรีนที น้ำชาเขียวจากใบชาออร์แกนิก ธัญพืชตราไร่ทิพย์
ในสถานการณ์ช่วงนี้เนี่ยเรื่องของโควิดนั้นแม้ว่าบางครั้งก็จะพรากคนที่คุณรักจากไปแต่ว่าตำนานความคิดถึงและความทรงจำทุกอย่างจะยังคงอยู่ค่ะเช่นเดียวกับครอบครัวของพี่อิมแล้วก็พี่สา ที่คุณแม่นะคะเสียชีวิตจากไปเพราะว่าโควิด -19 เป็นร้านในตำนานจริงๆค่ะที่เยาวราชจีเส่งเฮงคุณผู้ชมค่ะเคยมาออกรายการเรา
ใช่เจสี่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อจะมาล้างเป็ดที่มาต้มลองดูเลยค่ะ
โห มัน
เป็ดมันไม่น่ากลัว <laughs>
เฮ้ย แล้วก็ล้วงข้างในเหรอ
ล้วงข้างในว่ามีปอดอะไรเหลือเปล่า
ในหม้อนี้มันมีอะไรอะคะ
มีน้ำหัวเชื้อค่ะ หัวเชื้อพะโล้ค่ะ หมายถึงว่าต้มตลอดปีไม่เคย ทิ้งเลย
คือเราประมาณกี่ปีได้ละคะหัวเชื้อนี้
หัวเชื้อนี่ตั้งสมัยอาม่าอากง
ฮะ
60-70 ปีแล้ว
60-70 ปี
จ้า
มันไม่เน่าไม่เสียเหรอคะ
ไม่เน่าค่ะ เราต้องอุ่น
หมายความว่าเราจะแบบเก็บหัวเชื้อไว้ทุกวันไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอคะทำไมอะคะคุณแม่
ใช่ใช่ใช่ ทำใหม่มันก็จะไม่หอม
หนูขอชิมได้ไหมอะ
มา นี่เราปรุงเครื่องลงไป นี่เค็ม
มันเข้มข้นมากเลยอะ
เข้มข้นมากใช่
คือเคล็ดลับความอร่อยมันอยู่ที่หัวเชื้อ
ใช่
โอ้ยเจ๋งอะ
มีหัวเชื้อเข้มข้นแล้ว จากนั้นก็ต้องเติมตัวสมุนไพรลงไปเพิ่ม อาทิหล่อหางกล้วย อบเชย กานพลู เห็ดหอมแห้ง หญ้าหอม รากผักชี กระเทียม ใส่ถุงผ้าขาวผูกด้วยเชือกกล้วย ตามด้วยเป็ด
ยกอย่างนี้คุณ
แล้วก็ยก
ยกอย่างนี้วางอย่างนี้
แล้วก็วางโอเค
ยะอย่างนี้ ลาดลงไป ทั่วเหมือนละอย่างนี้
อร่อยค่ะ
ลงไปไหม
ตำนานวันนี้ยังอยู่เป็นการสืบทอดมาสู่รุ่นลูกนะคะเรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆค่ะสืบต่อโดยพี่สาแล้วก็พี่อิมสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะที่มาร่วมพูดคุยกับเราเนาะ
ตำนานเป็ดพะโล้จีเส่งเฮง เปิดขายมานาน นับจากรุ่นอากง จนถึงรุ่นหลานๆ รวม100 ปีค่ะ จากขายที่ตลาดเก่าเยาวราชจนมาถึงขายหน้าบ้านตัวเอง ตามวิถีทางที่เปลี่ยนไป จวบจนสู่ยุคดิจิตอลก็เริ่มขายผ่านออนไลน์กับเขาเหมือนกันล่ะค่ะ
4 ปีที่แล้วนี่คือเป็นช่วงแรกๆที่เราเริ่มมีการขายออนไลน์
ใช่ค่ะแม่เพิ่งจะเริ่มเล่นไลน์เองค่ะเริ่มเล่นมือถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เห็นบอกแรกๆพอเริ่มให้แม่แบบว่าขายทางแบบออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยแม่ไม่เข้าใจ
ใช่เขาก็จะบอกว่าวุ่นวายยุ่งยากลำบากต้องมานั่งถ่ายรูปต้องมานั่งจัดของต้องมาให้เขาถือต้องให้เขายิ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเขินแต่เราก็จะแบบแกล้งแบบพูดชื่อหลานอะ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เขาแบบรักที่สุดอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะยิ้มรูปออกมาก็จะเป็นยิ้มตลอดเวลา มาถือหน่อยจะถ่ายโอ้ หน้าเข้มไปบ้าง <laughs> ยิ้มหน่อยเด็ หัวเราะเด็ <laughs> ยิ้มหน่อยเด็
นี่คือเจ๊สี่ของเราค่ะ ยิ้มแย้ม ต้มเป็ด สับเป็ด มือหนึ่ง ยืนหนึ่งจนเป็นตำนาน แม้เจ๊สี่จะจากไปเพราะโควิด-19 เมื่อ 3 เดือนก่อน แต่ความอร่อยก็ไม่มีเปลี่ยนค่ะ โดยเฉพาะเป็ดพะโล้ที่ยืนหนึ่งเรื่องความหอมเครื่องพะโล้เป็ดตัวใหญ่ เนื้อแน่น เพราะสองสีพี่น้องใส่ใจทุกขั้นตอน และที่เด็ดนี่ค่ะ เป็ดพะโล้ทอดสูตรของแม่ที่ลูกค้าสั่งทุกวัน วันนี้น้องสากับน้องอิมบอกสูตรการทำทุกอย่างไม่มีกั๊กค่ะ รอจดเลย
พะโล้มาแล้วก็คือจะเป็นแบบนี้นี่เป็นไอเดียดีมากสำหรับเรานะปกติวันไหว้เทศกาลวันไหว้ต่างๆทุกบ้านถ้าเป็นแบบคนไทยเชื้อสายจีนก็จะมีการแบบไหว้เป็ดไหว้ไก่อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาทานบางทีทานไม่หมด
ค่ะ
เราก็ต้องหาวิธีการถนอมทำยังไงให้เป็ดแบบอยู่กับเราได้นานแล้วก็ยังอร่อย ปกติเราจะมีปัญหาเวลาเอาเป็ดไปทอดอะสิ่งหนึ่งที่โดนเลยคือมันแห้ง แต่ว่าสูตรเนี้ยไม่เป็น
ไม่เป็นค่ะของเราเนื้อจะไม่แห้งของเราจะนุ่มสูตรนี้เป็นของป๊าป๊าค่ะแล้วก็ใช่ป๊าป๊าสอนแล้วก็ให้หม่าม้าเพราะว่าแต่ก่อนเป็นคนไม่กินเป็ด
ป๊าป๊าสอนไว้ นี่แหละ
แล้วสุดท้ายเขาก็แบบต้องทำยังไงให้ลูกกิน
ค่ะ
เขาก็เลยแบบอ่ะมาทำเป็ดทอด
พอสับออกมาเป็นชิ้นๆแล้วเป็ดพะโล้มา
ค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้จะเป็นเหล้าจีนค่ะสำหรับใส่อาหารนะคะ
ใส่เยอะไหมคะ
ก็ใส่ประมาณ 2ช้อนน้ำมันงาค่ะ
อันนี้ก็ต้องใส่เพราะว่าเพิ่มความหอมเหมือนกันเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 2ช้อนค่ะ
สูตรนี้เป็ดครึ่งตัวนะคะน้ำตาลทราย2ช้อนครึ่งพริกไทย
1ช้อนค่ะ
1ช้อนนั่นคือ
ผงพะโล้ค่ะ
ใส่ผงพะโล้ด้วย
อันนี้แป้งสาลี เพื่อให้มันแบบไม่ดำเกินไปเพราะว่าบางทีลูกค้าจะบอกเป็ดพะโล้ดำมากเลยทอดมายิ่งดำพอเย็นปุ๊บมันก็จะดำปีแต่แบบอันนี้มาช่วยนิดนึง
แป้งสาลี ใช่ปีเลยค่ะ หมักอันนี้เราต้องทิ้งไว้นานขนาดไหนคะ
สมมติเราจะทิ้งไว้1คืน
ข้ามคืนเลยเหรอปรุงรสนิดนึง ฝาเขียว
อันนี้จะใส่แค่ช้อนเดียวเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็ดพะโล้เค็มอยู่แล้วอันนี้ก็จะเพิ่มว่าน้ำมันหอย1ช้อน
ค่ะ แล้วก็น้ำมันหอย ละ นี่มันลื่นแล้ว
ก็จะเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับอะค่ะน้ำมันเป็ดค่ะ
ที่มันอยู่ในหม้อใหญ่ๆที่เวลาเราต้มอะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ พอเราต้มปุ๊บน้ำมันก็จะขึ้นเราก็เอาน้ำมันเนี้ยมาทอดเป็ด
ได้กลิ่นเป็ดขึ้นมาเลยหมายถึงว่าในตัวน้ำมันนะคะ
ค่ะ
มันเป็นกลิ่นหอมกลิ่นของเป็ดอะค่ะกลิ่นเป็ดพะโล้เลยอะ
ใช่ค่ะมันจะมีกลิ่นเครื่องยาจีนด้วยกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อน่า
น่ากินมากๆค่ะคุณผู้ชม
โอ้ยครึ่งตัวเท่าไหร่คะเป็ดทอด
เอา ครึ่งตัว300ค่ะ
300อันนี้คือทอดแล้วนะ
ใช่ค่ะ ทอดเสร็จแล้วก็โรยคลุก
พริกไทยดำ
ค่ะแล้วก็คลุกๆนิดนึงค่ะ
อ๋อโอ้ยหอมมากอันนี้มันหอมตั้งแต่ที่ใส่น้ำมันเป็ดลงไปแล้วอะค่ะพอมันร้อนมีความร้อนปุ๊บกลิ่นมันออกมาเลย
สองสีพี่น้องรับช่วงต่อจากคุณแม่ แม้จะออกตัวว่าฝีมือไม่ถึงแม่ แต่ความตั้งใจเต็มร้อยค่ะ เพราะอะไรไปฟังกันค่ะ
คือจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยตัวพี่สาเองยังไม่ได้มา รับหน้าที่นี้แบบเต็มตัวถูกไหมคะ
ใช่ค่ะส่วนมากจะเป็นแอดมินช่วยรับออเดอร์เฉยๆ
แล้วทำไมถึงตอนนี้มารับหน้าที่นี้แบบ 100% เลย
ก่อนเขาเสียเราเคยบอกว่าเราจะมาลองต้ม แล้วเราก็แบบผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ยแล้วพอเขาเสียปุ๊บเราก็นั่งอยู่บ้านเราก็รู้สึกว่า เราป่วย เรารู้สึกว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าเราป่วย เราก็เลยรู้สึกว่า
อ๋อ
ถ้าให้เราหาหมอกับการให้เราออกมาทำงานหรือเราลองมาทำตามที่เราเคยบอกเขาไว้แล้วว่า
ค่ะ
เราจะลองมาต้มดูอะไรเงี้ยเราก็เลยขอพี่ ตอนแรกพี่ก็ไม่ให้เขาบอกให้เลิกเถอะเหนื่อยอะไรเงี้ยไม่อยากให้น้องๆเหนื่อย จบที่แม่ดีกว่าอะไรเงี้ยแต่เราก็แบบ นั้นขอลองก่อนถ้ามันไม่ดีอะไรเงี้ย เราก็จะเลิก
คือมันเหมือนเป็นคำมั่นสัญญาที่เราเคยพูดกับหม่าม้าไปแล้ว
ในใจของเราใช่แล้วก็บอกเขาว่าเราจะให้เขาสอน
ว่าฉันจะทำ
เขาก็เสียก่อน
กว่า 3 เดือนแล้วล่ะค่ะที่ทั้งคู่ลงมือทำทุกอย่างอย่างเต็มตัว เพราะก่อนหน้านี้เป็นเพียงลูกมือของคุณแม่ แต่เมื่อได้มาทำให้ทั้งคู่รู้ว่าการทำเป็ดพะโล้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะค่ะ
หม่าม้าตื่นกี่โมงมาทำ
เขาจะตื่นประมาณตี 3ตี 4
เพื่อจะมาทำเป็ดต้มเนี่ย
ใช่เขาจะนอนตั้งแต่6 โมงทุ่มหนึ่ง
6 โมงเย็นเนี่ยเหรอคะ
ใช่อ่ะเขาจะรีบนอนเลยเพราะที่จะรีบตื่นมาขายของแต่
ในขณะที่ตอนนั้นเราตื่นมากี่โมงมาช่วย
9 โมง 10 โมงมาหาหรือบางทีมารับกลับบ้านแค่นั้นเอง
ตอนวันนี้ตื่นเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ตื่นตี 4:30
เท่ากันกับที่แม่เคยทำทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ใช้เวลานานขนาดไหนคะหลังจากที่พอเราปิดร้านเคลียร์เรื่องตรงนั้นไปแล้วสุดท้ายเราตัดสินใจว่าเอ้ยฉันจะกลับมาทำใหม่เนี่ยจะทำละ
ก็ ประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆเลยนั่งคิด
ซึ่งเดือนไม่ได้ทำอะไรเลยตอนนั้นหยุด
ใช่นั่งมองหน้าลูกเขาทุกวัน แล้วก็นั่งคิด ว่าเราจะทำอะไรต่อไปคือมันไม่ได้อยากอยู่แล้ว คือเราไปตกอารมณ์ที่ไม่อยากอยู่แล้ว
ต้องอยู่สิเราต้องอยู่เราต้องอยู่เพราะ
เราก็เลยแบบ เออเราลองดีกว่าลองมาเรียนรู้ชีวิตที่หม่าม้าเคยเป็นแล้วเขารักเขาภูมิใจ แล้วลองดูว่า เราโอเคไหม แล้วเขามีความสุขไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เขาเก่งมากเลย
แม่เก่งมากเลยใช่ไหม
ใช่
2-3 เดือนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่มีโอกาสได้ลงมาทำเต็มตัวละ
ก็จะมีแบบ แฟนเพจอาม่าอย่างเงี้ยอาม่าเขาจะมีแบบคนที่รักเขาติดตามเขาในเพจอะไรเงี้ย ก็มาช่วยสั่งช่วยซื้ออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราภูมิใจว่า คนคิดถึงแม่เราตลอดเวลาคนคิดถึงอาม่าคนคิดถึงแบบ คนคิดถึง รสชาติเขาเป็ดเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า อันนี้จะเป็นความสุขที่ทำให้เราอยู่ต่อ
เพราะเราได้ทำในสิ่งที่แม่เคยทำมาเนาะ
ใช่ เราก็เลยทำต่อ
ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆ
คนนี้บอกเห็นเป็นคนหนึ่งที่พี่สาบอกว่าเมื่อกี้นี้คือพี่อิมนี่คือทำกับแม่หมายถึงช่วยคุณแม่
ติดตามแม่ตลอดเวลา
ตลอด
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคุณแม่แบบว่าทำทุกอย่างรู้ทุกอย่างแล้วเขาสอน เรื่องการใช้ชีวิตในการเป็นแม่ค้าขายของทำกับข้าวอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
สอนค่ะสอนหมดเลยค่ะ
แม่ว่าไงบ้าง
ก็คือถ้าไม่มีงานไหนทำก็คือให้ทำอันนี้ต่อไป
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าอันนี้จะได้แบบเลี้ยงชีพได้อะไรเงี้ยให้สอนคนอื่นได้ด้วย
เหมือนการทำเป็ดพะโล้เนี่ยมันเหมือนกับ เรารู้สึกว่าแม่ก็เหมือนตื่นมาทำกับเราทุกวัน
มันแม่ยังอยู่ด้วยตลอด
ใช่ค่ะเราก็คิดอย่างนั้น
นี่แหละแทนความคิดถึง
ใช่ค่ะ
เนาะ
ไก่แช่เหล้าค่ะ
สูตรเนี้ยแม่บอกเลยว่าแม่ทำอร่อยมากคุณแม่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่ง
เขาจะมีโรคประจำตัวเยอะมันก็เลยทำให้ ทรุดเร็ว พออยู่ ICU เขาก็บอกว่าทำใจเขาบอกว่าเขาไม่ไหวเขาไม่ห่วงแล้ว แล้วก็เสีย
ตลาดสดพระรามสี่